ไม่ลงมางั้นเอาระเบิดไปกิน จะลงมาได้หรือยัง โดดลงมาดิวะ รอนานแล้วเนี่ย จะจบไม่จบ จะจบไม่จบ โอ้โห กระโดดลงมาไอ้หนู สุดท้ายก็ต้องลงมา อ้าวแตกคู่ ว้าแย่จัง โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire อีกเช่นเคย ก็สำหรับวันนี้ Free Fire World Series นะครับสำหรับในตอนนี้เหลือเวลาอีก1ชั่วโมง4นาทีนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แน่นอนกิจกรรมได้หมดไปแล้วนะครับ ซึ่งทำไมผมมาช้านั่นเหรอ ผมเพิ่งจะเก็บไอ้สแตมเอาไว้แลกเปลี่ยนได้นะ ก็เพิ่งจะเก็บครบอ่ะนะก็ตอนนี้มี101แล้วไอเราก็ไม่ได้เล่นทุกวันนะเนาะไอโดนแบบใหญ่ปกติเล่นจะ 4v4 เพราะว่ามันเจอคนง่ายกว่านะก็ก่อนอื่นเลยเราไปที่แลกเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก็สำหรับการแลกนะครับ เอาแค่เซ็ตชุดของมันก่อนนะ เสื้อ 30 กางเกง 20เป็น 50 รองเท้า 70 85 95 105 โอเคเรามี 101เราต้องไปรับเพิ่ม เพราะว่ากิจกรรมเราเพิ่งทำมา เราเล่น 4v4 ไปนะ4ตามันจะได้ทั้งหมด 2 4 6 8 ทั้งหมด 8 อันนะ โอเคกลับมาที่ภาพผู้หญิงเรายังสวมชุดนักมวยตั้งแต่คลิปที่แล้วอยู่เลยนะครับ เพราะเราไม่ค่อยได้เล่นตัวผู้หญิงสักเท่าไหร่มาที่หน้าแลกเปลี่ยนกันเหมือนเดิม เราจะใส่เสื้อก่อน ตกลงใช้ทันที เกง ตกลงใช้ทันที รองเท้า หมวก ปากม่วง ปากสีม่วงนะพูดซะเสียเลยปากม่วง <laughs> แล้วก็สุดท้ายแว่นตานะครับน้องๆ ก็สุดๆแล้วครับสำหรับผมที่จะแลกได้นะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ลงแมปใหญ่สักเท่าไหร่เลยไม่มีโอกาสเข้าไปเก็บบัตรมันนะ ได้แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่แล้วนะครับ ตัดภาพมาที่หน้าล็อบบี้ เป็นไงเท่ปะในส่วนตัวผมชอบนะ สูตรเราสไตล์เดิม เราจะไม่ไปฟรีสไตล์กันดีกว่านะ เราจะไป 4v4 กันเลยดีกว่า เนี่ย เฮ้ยอย่าดู rank ผมนะ ยังไม่ไปถึงไหนเลย ไม่ค่อยได้เล่นนะช่วงนี้ติด RoV เดี๋ยวจะทำคลิป RoV ลงด้วยใครอยากดูก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะ
Okay.
มาที่ map แรกของเราเลยนะ คอนเซปต์เดิมสำหรับช่องเรานะครับสำหรับใครที่อยากดูสเต็ปเทพสเต็ปโหดโชว์เหนือยิงหัวงัดหัวสำหรับคลิปนี้หรือว่าสำหรับช่องนี้ก็ให้กดออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่โชว์สเต็ปเทพอะไรทั้งนั้น เพราะเราเน้นอัดตัวโนวันนะครับน้องๆ โอ้โห โอ้โห กระโดดยิง กระโดดยิง กระโดดยิงเข้าหัวหนึ่ง ซ้ำศพก่อน ซ้ำศพก่อน เดี๋ยวตาหน้าไม่มีตังค์ กระโดดยิงโนวัน ยูโหน ยูโหน แอบอะไรอ้าวไม่ได้แอบเหนียวแม่งคาน ในเมื่อกี้ขนาดสะบัดมือเฉยๆยังเข้าหัวเลยนะเหลืออีกหนึ่ง ตามล่า ตามล่าอยู่ไหน อีกหนึ่ง อีกหนึ่ง อีกหนึ่งอยู่ไหนอ้าวเจอแล้ว ไม่ต้องแอบหรอกไอ้หนู Worldwide Series นะครับ เฮ้ย ใช่ว่าไม่ใช่ Worldwide Series ดิ World Series ผมไปจำคำว่า Worldwide มาจากไหนวะ แต่ผมน่ะ Worldwide Handsome นะทุกคน โคตรหล่อ ผมว่าชุดมันรัดไปไหม ใจคอไม่ดีเลย แม่สาวผมม่วง ส้นสูงด้วยนะรองเท้าส้นสูงนะ ก็ว่าทำไมใส่กับผู้ชายไม่ได้ แต่ผู้ชายก็น่าจะใส่ได้นะส้นสูง
Nope.
เอ้า เผลอแป๊บเดียวลงไปนอนอีกแล้ว ไม่ไหวเลย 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 UMP ยิงไกลไม่ไหวเลย <laughs> วิ อ๋อ ขอปั๊มยาหน่อยละกัน เอ้า อุตส่าห์วิ่งมา ปัดโท ก็ในส่วนของการรีวิว Poco X3 Pro ในการเล่น PUBG นะ ก็ กำลังตัดอยู่นะทุกคน มันตัดค่อนข้างจะยากมากเลย อีกอย่างมันมีคลิปที่ต้องลงก่อนก็เช่นคลิปนี้แหละนะ ก็รอหน่อยนะครับ เอ้า แตกระเบิดตัวเองวะเนี่ย เอาดีเซิร์ตมาดึงหัวพี่เหรอไอ้หนู ผิดว่างไปดี หายไปไหนกันหมด เหลืออยู่2ตัวนี่ เอ้า อยู่ฝั่งนี้งั้นเหรอ โอ้ยเดินทั่วแมปแล้วจ้า ไม่เจอเลยจ้า อยู่ไหนครับ ออกมาให้ยิงตัวซะดีๆฮึ เอ้ย นี่มันตี 3กว่าแล้วนะ ใส่เกาะพันเลยละกัน ตังเหลือจัดเลยอะ่ะ ก็30ตังไม่เหลือได้ไง นี่เหลือเก็บอีก 1,200 เผื่อตาหน้าแพ้ เล่นซ้ำไม่สนใจชุดเลยเอ้า จริงๆแล้วจะว่าไปผมก็ อยากจะยิงหัวอยู่นะแต่มันยิงงัดยากขึ้นไปหน่อยวะ ก็เลยขี้เกียจปรับเนี่ยอย่างเงี้ยยิงยากปะ <laughs> ที่จริงผมก็ยิงได้นะแต่ ไม่อยากจะโชว์นะขอเก็บไว้เป็นช็อตแรๆเอาไว้แบบ นานๆทีเจอแล้วกันแบบไม่ค่อยได้พบไม่ค่อยได้เจอนะเวลาผมดึงหัวนะ ข้างบน นี่อัดตัวโนวันบอกเลยของแท้ มันอยู่ข้างบนกันหมดเลยหรือ เราขึ้นไปข้างบนก็ได้มั้ง ไม่ได้แล้วล่ะ งั้นรออยู่ข้างล่างละกัน อุ๊ย ไอวอ หิวหิวไอวอเฉย รีบๆลงมานะหนู พี่รออยู่ ไม่ลงมางั้นเอาระเบิดไปกิน จะลงมาได้หรือยัง โดดลงมาดิวะ รอนานแล้วเนี่ย จะจบไม่จบ จะจบไม่จบโอ้โห กระโดดลงมาไอ้หนู สุดท้ายก็ต้องลงมา อ้าวแตกคู่ ว้าแย่จัง โอเคโบยา โอ้โหไม่ได้ MVP อะไรกันครับเนี้ยชุดกระแต้งเต็มมาเลย damage 1,500ได้ MVP kill เยอะกว่าตัวเดียวเนี่ยนะ ก็แต่รวมๆแล้วชุดผมแม่งโคตรเท่เลยนะทุกคน ก็ยังไงทุกคนก็ต้องได้กันอยู่แล้วละแล้วกูจะอวดทำไมวะเนี่ย โอเคสำหรับชุด World Series 2021 นะครับตามนี้แหละคาดว่าทุกคนก็ได้ไปกันหมดแล้วล่ะถ้าสำหรับใครที่เล่นแทบจะทุกวันเหมือนผมนะขนาดผมก็เล่นทุกวันนะแต่เล่นเฉพาะ 4v4 นะแบบแค่เอาไปฝึกฝีมือเฉยๆก็เล่นสนุกสนุกขำๆนะครับทุกคนแต่ชุดนี้ดีมากเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับชุดนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่ากิจกรรมมันไม่ค่อยจะมีอะไรมาให้อะนะทุกคนส่วนใหญ่จะมีแบบของเติมเงินที่แบบผม sub ไม่ถึงนะแบบไม่ได้ subscribe ไม่ถึงนะตังเนี่ยไม่ถึงมันเปลืองตังนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แลอะไรขนาดนั้นนะก็สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนชุด World Series 2021 ในวันนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับแล้วก็เพจ Facebook การันจะขึ้นรูปให้ เข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับผมก็ติดตามการเคลื่อนไหวของเพจเราได้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า จากลาด้วยการโรยเกลือ สวัสดีครับ ชุดนี้แม่งดีจัด